ฝนตกแดดออกนกกระจอกฮิวใจ ฝนตกแดดออกแค่ชื่อก็น่ารักแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวเวิร์กช็อปจะชวนเพื่อนคนในครอบครัว หรือคนรักมาทำกิจกรรมร่วมกันก็ดีดีที่นี่เขาให้อารมณ์แบบอบอุ่นเหมือนบ้านหลังนึงที่ให้เรานั่งเล่นฟังเพลงวาดรูปจิบเครื่องดื่มหอมๆในสวนหลังบ้านเลย ถือเป็นสถานที่ที่ช่วยให้คลายเหงาฮิวใจได้ดีเลยค่ะ คือมาเช้าแล้วนั่งได้ทั้งวันเพลินๆเลย เบ็ดเสร็จราคาไม่ถึงร้อยบาท แถมร้านเขาก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด และเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนไปถึงหกโมงเย็นเขาก็มีพี่นักร้องเล่นดนตรีสดให้เราฟังด้วยค่ะ ที่นี่เขามีขวดโซดาให้ paint ฟรีๆกันเลย หรือใครอยากจะพิเศษหน่อยก็ซื้อเป็นเซตวาดรูปได้ค่ะ แต่ก่อนจะวาดรูปตูนขอเติมพลังก่อนนะคะ เริ่มที่หมูทอดฉ่ำๆกับน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บที่พลาดไม่ได้เลยคือพุดดิ้งดึงๆ ทุกคนดู ปิดท้ายด้วย French toast ราดฉ่ำๆง่ำอร่อยที่สุดเลยค่ะ เครื่องดื่มก็มีหลายเมนูให้เลือกค่ะ แอบบอกค่ะว่าตูนแอบดูด สองถึงสาม แก้วของพี่ทีมงานฟันโต บอกเลยค่ะ อร่อยทุกแก้ว วันนี้ตูนจะวาดท้องฟ้ากับทุ่งหญ้าค่ะ เพราะสีฟ้ากับสีเขียวจะช่วยให้เราสบายหูสบายตา รู้สึกผ่อนคลาย ใครที่นอนไม่หลับลองวาดโทนนี้ แล้วเอากลับมาวางตกแต่งที่ห้องนอนดูนะคะ วาดเสร็จแล้วเราจะนำกลับบ้านหรือมาโชว์ไว้ที่ร้านก็ได้ค่ะ ส่วนตูนขอเอาท้องฟ้ากับทุ่งหญ้าวางไว้ที่นี่ เพื่อนๆชาวฟันโตคนไหนที่นอนไม่หลับหรือเครียดหยิบของตูนกลับไปได้นะคะ ตูนฝากความรักเอาวางไว้ที่นี่ตรงนี้นะ